ค่าของคนอยู่ที่ผลของอะไร สวัสดีครับผมโค้ชโชคดวงชัยนำโชคนะครับ บางคนนะครับก็บอกว่าอยู่ที่ผลลัพธ์ บางคนก็บอกอยู่ที่ผลงาน บางคนก็เอาคุณค่าของตัวเองเรานี่นะครับตัวของเรานี่ไปขึ้นอยู่กับคนอื่นนะครับแล้วก็ใช้คนอื่นมาเป็นมาตราวัด คุณค่าของตัวเองนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดมากเลยครับ สุดท้ายมันก็เหนื่อยนะครับเราก็จะเหนื่อยมันก็จะหนักเพราะเรานะคอยวิ่งล่าคอยไล่ล่า ความพอใจของคนอื่นนะครับมันไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ จะดีกว่าไหม ไม่ต้องถามแน่นอนมันดีกว่าแน่นอนนะครับ แค่เรารู้ตัวเราเองนะครับรู้ตัวเราเองว่าเราต้องการอะไร แค่ตัวเอง มั่นใจและเชื่อว่ามันคือสิ่งที่ดี คุณค่าของตัวเราจะถูกกำหนดด้วยตัวของเราเองนะครับคนอื่นจะกำหนดคุณค่าของตัวเราไม่ได้นอกจากตัวเราเองนะครับไม่ต้องให้ประชาชนคนอื่นคนไหนมามาตราวัด ว่าเรามีคุณค่า พอหรือไม่พอนะครับ วันนี้เราต้องการอะไรตัวเราเองต้องการอะไร แล้ว อยากจะลงมือทำอะไร เราให้เราลงมือทำเลยนะครับ มัน ยิ่งจะมีคุณค่าในตัวของเราเองนะครับ เรามั่นใจเราก็ลงมือทำโดยเราไม่ต้องฟังเสียงใครนะครับ เพราะความพยายามของเรามัน ถ้ามันสำเร็จนะครับมันจะเป็นความสำเร็จที่มีคุณค่า จน เรารู้สึกว่าคุณค่าในตัวของเราเองนั้นแท้จริงอ่ะ มีความสุขได้ทุกเวลาในชีวิตของเรานะครับมีความสุขทุกสิ่งที่เรา ใช้ชีวิต เพราะชีวิตมันสั้นเกินกว่าที่จะใช้เวลากับเรื่องทุกๆนะครับชีวิตคนเรามันสั้นเราก็ เอาเวลาไปคิดทำไมกับเรื่องที่มันไม่ตอบ โจทย์กับเราไม่ทำให้เราชีวิตของเราดีขึ้นนะครับฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนผลลัพธ์ก็เปลี่ยนนะครับการที่เราจะได้รับสิ่งใหม่ๆเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะเราเป็นตัววัดของเราเองเราไม่ต้องให้คนอื่นมาคอยที่จะเป็นมาตราวัดให้กับตัวเรานะครับ วันนี้ก็นำข้อคิดดีๆมาแบ่งปัน วันนี้พี่โชคก็ อยากจะฝากธุรกิจอินดีมนะครับการที่เราจะทำหรือจะลงมือทำเราไม่ต้องไปฟังเสียงครับเพียงแค่เราเอาตัวเราเข้ามาศึกษาเราไม่ต้องฟังกับคนที่เขารู้จัก ไม่รู้จริงในอินดีมนะครับวันนี้ก็อยากจะบอกว่าเพราะความสำเร็จของคุณคืองานของเรานะครับอินดีมโปรเจกต์ครับสวัสดีครับ